ไอ้พวกแมวดองพวกนี้มันทำอะไรกันก็ไม่รู้ อ้าว โอ้โหแสงแดดยามเช้าแม่เจ้าช่วย เฮ้ย เอ้า ไปเช็ดหน้าก่อนร้อน หน้าตา <laughs> เบ้าตาดำมากนะ สิ่งหนึ่งที่แก้ไม่เคยหายเลยคือเบ้าตาดำมาก ที่สุด เขียว เหมือนไม่โดนใครต่อยเบ้ามา คือคนตาดำมาก ตาดำมันไม่มีอะไรช่วยได้นะ ครีมทารอบดวงตามันไม่ได้ช่วยให้ตาหายดำมันแค่ช่วยเรื่องริ้วรอย เอ็งตื่นตอนไหนอะเพิ่งตื่นเลยเนี่ยเราก็ไปแปรงฟันมาเมื่อกี้ล้างหน้า สวยทุกอย่างบนใบหน้าโอ้โหเกินไป แต่ก็เรื่องจริงนี่นะ เพลงนั้นมันวนเวียนอยู่ในหัวไม่ไปไหนเลยเพลงที่พี่ฟ้าเต้นที่เวียดนามตายละช่วยด้วย สภาพอะ สภาพอะหรือเราควรทำอะไรนิดนึงวะ <laughs> เพลงไหนเพลงอินเดียเหรอไม่ใช่เพลงเวียดนามปะที่มันเต้นอย่างเงี้ยตึ้งตึ้งตึ้งอย่างเงี้ย มันวนเวียนอยู่ในหัวไม่ออกไป ดอกกุหลาบบอกรัก ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ อ้าวแล้วใครมาดึงปลั๊กทีวีออก ทุกคนตอนนี้มันมีผื่นตุ่มอะไรไม่รู้ขึ้นเต็มตัวเลยนะ ไม่รู้จะทำยังไงละ รอแป๊บนึง เสียบปลั๊กทีวีก่อน